อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแอมอนครับ
ผมโปรเจกต์ครับ
เป็นไงคะวันนี้
ต้องบอกก่อนว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะผมแบบตื่นเต้นมากๆเลยคือแบบยังไงอะตอนขึ้นที่ไปก็แบบเงยงานไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ คือแบบตื่นเต้นมากแล้วแบบขอบคุณทาง OneBangkok แบบทาง OnePride ด้วยครับที่แบบเชิญพวกเราสองคนมา
เป็นไงบ้างบ้างมาร่วมงาน
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง ครับ
ใช่รู้สึกยังไงบ้างคะมาร่วม
อ๋อจริงๆพอขึ้นเวทีไปก็ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่า อ่า คนเยอะมากแล้วก็มีแบบแขกผู้ใหญ่เต็มเลยผมก็ทำตัวไม่ถูกเก่งมากเลยครับ
ใช่ ก็จะเก่งๆกันนิดนึง
มีโชว์ให้เรา
ใช่ครับ
ใช่
บอกว่าเป็นแบบเป็นโชว์แรกของงานเป็นอีเวนต์แรกตั้งแต่เราเข้า จี เอ็ม เอ็ม ที วี มา
เป็นไงบ้าง ครั้งแรกมัน
ก็ถือว่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายอยู่พอสมควรเพราะว่าแบบเป็นเวทีที่แบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นเกียรติมาก
อ๋อครั้งแรกก็แจกให้แฟนเราเลยนะ
ๆเฮ้ยฮอปฮอปไหมอ่ะ ไม่รู้ฮอปหรือเปล่าอ่ะ
เราเขาไม่ได้เราสองคนอ่ะ
แคปครับแคป
แพ้
ครับ
แล้วนอกจากนี้ก็มีมาร่วมแชร์ประสบการณ์น้องๆ
ใช่ คือแบบยังไงอ่ะก็บอกว่าเป็นแบบเป็นงานที่ ใหญ่แล้วก็แบบยิ่งใหญ่มากแล้วแบบผมตื่นเต้นจริง
มีเล่นเกมเล่นเกม เล่นเกมกันด้วยเนาะใช่ไหม
ๆไม่เกมเป็นนิดหน่อย
อ๋อนิดนิดหน่อยๆหอมปากหอมคอ
อยากให้ฝากกิจกรรมปีหกหนึ่ง
อ่ะ
ฝากกิจกรรม
อ๋อ ก็กิจกรรม One Pride Celebration สองพันยี่สิบห้าด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ฝากติดตามทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับ
ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มีอีเวนต์เรื่อยๆเลย
โอ้ เอ้ยมันจะเรื่อยๆไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแบบ
โทษครับ
กูแพ้นิดนึงครับผม
หนาวหนาว
ได้หนาวหนาว คือแบบ ก็บอกว่าเป็นแบบเข้ามาค่ายใหม่ก็รู้สึกว่า มันแบบมันสนุกมากแล้วก็พี่ๆทุกคนแบบ enjoy มากๆเลยครับ คือ ต้องบอกก่อนว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี เป็นแบบค่ายที่ใหญ่แล้วก็เป็นค่ายที่ ผมแบบใฝ่ฝันมานานมาก ที่แบบ เป็นค่ายในฝันของผมอ่ะจริงๆจริงๆ
เจอพี่ๆรับน้องแล้วไง เจอใครรับน้องเราแล้วมั่ง
ครับน้อง โดนไหมยังยังไม่โดนนะฮะ
เจอ เจอเจอรับน้องบางคนที่มาห้ากิน
อ่ายังไง
ใช่เขารับน้องผมว่าแบบ ไม่รู้ดิเขาแบบดูห้าวๆเขาเขาเท่ดีครับชอบ
รับอะไร
เขาแบบเขาเดินมาเขาก็คุยคุยอะไรผมไม่รู้แล้วก็แล้วก็อยู่ดีก็ แบบไม่รู้เหมือนกันแบบเขาแบบเป็นคนที่ energy เยอะมาก ใช่แบบเห็นทุกทุกคนแบบทำงานพี่นิวพี่นิวอีกคนพี่นิวพี่คือแบบ คือพี่เขาแบบเป็นคนที่แบบผมรู้สึกว่าเป็นมืออาชีพมากๆคือตอนที่ไปถ่าย
อ๋อใช่
Live House ใช่ไหมครับแล้วคือแบบผมสองคนอ่ะผมมากๆคือแบบยังบอกมองกันเลยว่าแบบพี่เขาแบบโปรมากๆใช่
มีมีใครเราอยากเข้ามาในค่ายนี้มีใครที่แบบเป็น role model ของเราไอดอลของเรา
ไอดอลไอดอลไอดอลมอนใคร
ค่ายในค่าย
ในค่ายเหรอ ใช่ครับ พี่
เออ
เจมีไนน์ เจมีไนน์ละกันครับ เป็นรุ่นพี่
เอาจริง ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นไอดอลผมว่าแบบเอาพี่โฟครับ
ได้ได้เจอพี่เขาบ้างไหมคะ
เคยเจอเคยเจอครับตอนนั้นเจอตอนที่แบบเคยไปแต่งหน้าครับแล้วก็ไปเจอพี่เขาแบบเขาเดินเข้ามาเขาก็ทักผมแบบเอ้ยโปเกตแล้วเขาแบบไปแต่งตัวอะไรเขาก็ไป แต่ก่อนไปเขาแบบเขาทักเขาทักผมด้วยนะแบบผมว่าแบบเจอกันโปเกตผมก็แบบมีกำลังใจแล้ว
โรงเรียนเดียวกัน
ใช่เขาเป็นศิษย์เก่าศิษย์เรียน
แล้วพี่แอมบ้างนะคะ
พี่เจมีไนน์อะครับยังยังไม่ได้เจอครับ
ยังผมยังไม่เคยเจอ
แต่เคยเคยเจอแค่รอบเดียวครับ เอ้ย ไม่ใช่รอบเดียว
เจอสองรอบ
เคยเคยเจอที่แบบว่าที่ไม่ใช่มาออกงานด้วยกันนะครับเคยเจออยู่รอบเดียว
ใช่ เอาเหรอ
ใช่ก็คือตอนที่เข้าห้องน้ำ ครับ
แต่ว่าถ้ามีโอกาสที่ร่วมงานกับคุณเขา
พูดว่ายินดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
แล้วเราสองคนล่ะคะนอกจากเราเราที่แบบ แผนอะไรที่เรา
อ๋อก็ตอนนี้ก็จะแบบมีงานเรื่อยๆนะครับที่ที่จะเข้ามานะครับก็ฝากทุกคนรอติดตามทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยนะครับทุกช่องทางเลยครับ
ไม่ยอมหยุดเลยนะ
ไม่หยุด
โอ้ไม่หลุดแน่นอน
โดนตัด
หลุดไม่ได้เดี๋ยวพี่เขามองแรง
อ่ะถ้าอย่างนั้นแฟนเดย์เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
โอ้แฟนเด็กก็เตรียมตัวอยู่ในช่วงแบบ ร้องซ้อมร้องซ้อมเต้นที่แบบบอกเลยว่าแบบ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เพลงเรียบร้อยยัง
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในการในการแบบเรียนร้องเพลงแล้วก็แบบการอัดเพลง ก็ยังไงอ่ะภาษาญี่ปุ่นเฮ้ยเฮ้ย
ผมต้องไปฝึกจริงนะเนี่ยครับซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่คือคือผมมอนอ่ะคือคือผมอ่ะเป็นคนที่แบบชอบภาษาญี่ปุ่นมากแต่ผมแบบไม่เคยเรียนเลยเพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันยาก แต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบมันต้องใช้ละ ก็เลยอาจจะแบบไปจำจำจำคำแต่อาจจะไม่ถึงขั้นเรียน
อาจจะเอออาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น
เพราะว่าเรียนตอนนี้ไม่น่าทันแล้ว
ใช่
หรอทันหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะแบบ snake snake fish fish ได้อยู่ครับ
แบบงูแบบ
งูปลา
ไปถึงที่นั่นอย่างแรกที่เราอยากทำคืออะไร
ช้อปปิ้งครับ
อืม ช้อปปิ้งใช่ครับออปโปเขาบอกว่าอยากไปดูอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่น
ใช่ผมชอบผมเป็นคนชอบเดินแบบซูเปอร์มาร์เก็ตมากคือแบบมันแบบไม่รู้ดิแบบมันมีแบบขนมที่แบบไม่เหมือนที่ไทยครับที่แบบเออแบบเหมือนแบบทุกอย่างมันก็อร่อยหมด
อยากแบบไปดูแบบว่าบ้านเมืองเขาว่าแบบน่าจะดีนะฮะ
ใช่ไอ้ผมอยากไปถ่ายรูปเลย
อืม อ่ะให้งั้นฝากแฟนๆแล้วกัน แบบแฟนไทยที่จะบินไปแล้วก็แฟนญี่ปุ่นที่รอดูเรา
อ๋อ
ก็ฝากผลงาน จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fan Day ยี่สิบสอง in Osaka ครับ วันที่ ยี่สิบ โชว์วันที่ ยี่สิบ
ใช่แล้วก็สามารถซื้อบัตรได้ทาง Ticketpia ทุกช่องทางเลยนะครับผม
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับ
เดินทางบินไปแจกแฟนเลยเนาะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
บายบายบายกล้องที่น้องอยู่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเคครับ ก็ทำนิ่ง
หลายสื่อเข้าไป จะกลับมา มาเขาก่อน ต่อเขานี้นะลูกนะ สองสามโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ยิ้มหน่อย
ก็ข้างหลัง
อ่ะกล้องนี้ขอกล้องนี้ที โอเคขอกล้องนี้ทีลูก กล้องนี้นะกล้องนี้ก่อน
แป๊บนึงนะครับ
ใจเลยพี่ ยังไม่รู้ตัวเองอีกนะยังไม่รู้ตัวเองอีกนะ
ครับ
กล้องนี้นะกล้องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยววิดีโอกล้องนี้ด้วยนะคะ อะไรวิดีโอลูกวิดีโอ ทุกคนใช้แฟนคลับค่ะ
ครับผมแป๊บนึงนะครับ
มีสาม ใครเป็นใครแล้ว ใคร อ่อน ฟังหน้าใคร
โดนแล้วอ่ะ
ฟังไม่ได้หน่อย ไม่ไม่น่ารัก ก็ใส่
ขอบคุณครับ